ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของไพโรจน์ ใจสิงห์ EP 2 พ.ศ. 2520 12 สิงห์สยาม ภาพยนตร์ กูซีใหญ่ รับบทร้อยตำรวจเอกระบิล ภาพยนตร์ เขี้ยวเสือเล็บสิงห์ รับบทอังคาร ภาพยนตร์ ชาติสิงห์ทุ่งสง ภาพยนตร์ ดับเครื่องชน ภาพยนตร์ ตาปีอีปัน ภาพยนตร์ นางฟ้าท่าเรือ ภาพยนตร์ เศษมนุษย์ ภาพยนตร์ สู้สิบทิศ ภาพยนตร์ บินเดี่ยว ภาพยนตร์ ปล้นอเมริกา รับบทร้อยตำรวจเอกยงยศ ภาพยนตร์ รักเลือกไม่ได้ รับบทคีตา ภาพยนตร์ รถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจ รับบทตำรวจ ภาพยนตร์ ราชสีห์ดง ภาพยนตร์ ลุยแหลก ภาพยนตร์ หงส์ทอง ภาพยนตร์ หน้าเนื้อใจเสือ รับบทชายโฉดผู้มีคุณธรรม ภาพยนตร์ ความรักไม่มีขาย ภาพยนตร์ ไอ้สากเหล็ก รับบทสิงห์ แมนสรวง ภาพยนตร์ พ.ศ. 2521 ขุนกระทิง รับบทวิญญู ภาพยนตร์ ขุนดอน รับบทผู้กองธนู ภาพยนตร์ ข้ามาจากเมืองนคร ภาพยนตร์ ฆ่าอย่างเดียว รับบทเบิ้ม ภาพยนตร์ ดงเย็น รับบทขวัญเมือง ภาพยนตร์ ด่านนรก รับบทพันตำรวจเอก ภาพยนตร์ ถล่มดงนักเลง รับบทร้อยตำรวจโทธงชัย โพธิ์วิจิตร ภาพยนตร์ ถล่มวังข่า ภาพยนตร์ นักล่าผาทอง รับบทเด็ดดวง ภาพยนตร์ พ่อเสือลูกสิงห์ ภาพยนตร์ มันเขาล่ะ ภาพยนตร์ ยมบาลจ๋า ภาพยนตร์ ลูกโดด รับบทสัญญา ภาพยนตร์ ล้วงคองูเห่า ภาพยนตร์ เสือเผ่น ภาพยนตร์ หัวใจสีชมพู ภาพยนตร์ อาณาจักรนักเลง ภาพยนตร์ ลูกทุ่งปืนพด ภาพยนตร์ ไอ้สู้สองสลึง รับบทยศ ภาพยนตร์ ตามล่ามนุษย์ทองคำ ภาพยนตร์ ไอ้นก ภาพยนตร์ มหาหิน รับบทลม ภาพยนตร์ หอหญิง ภาพยนตร์ พ.ศ. 2522 ตะลุมบอน ภาพยนตร์ กำนันโพ ภาพยนตร์ ทำไมถึงต้องเป็นเรา ภาพยนตร์ ลานนาสะอื้น ภาพยนตร์ นรกบนดิน ภาพยนตร์ นรกแตก รับบทยุทธ ภาพยนตร์ โป่งกระทิง รับบทอาวุธ ภาพยนตร์ รักต้องกระซิบ ภาพยนตร์ รักเป็นพิษ ภาพยนตร์ ลาบเลือด รับบทหำ ราชธานี ภาพยนตร์ อวนดำ รับบทหมอดู ภาพยนตร์ ไอ้ฟ้าผ่า รับบทเสือบึง ภาพยนตร์ ไอ้เขี้ยวตัน ภาพยนตร์ รักประหาร ภาพยนตร์ ไม่มีคำว่ารัก รับบทเหยื่อถาม ภาพยนตร์ ไอ้ปืนเดี่ยว รับบทชายธง ภาพยนตร์ นักรักรุ่นกระเตาะ ภาพยนตร์ เจ้าพ่อมหาหิน ภาพยนตร์ มนต์ดำ พิมพิลาไลย รับบทขุนแผน